อ่ะเรามาดูการบวกลบเลขฐานนะครูแหลมให้ไปสิบสองข้อเนาะ ก็ เนี่ยมีอยู่สามหน้าหน้าที่หนึ่งมีสี่ข้อ หน้าที่สองก็สี่ข้อนะข้อห้าถึงข้อแปดหน้าที่สามข้อเก้าถึงข้อสิบสองนะ เรามีทั้งหมดสิบสองข้อ อ่ะครูแหลมไล่จากข้อแรกมาเลยนะลูกนะ อันนี้เป็นการบวกของเลขฐานสองลูกนะครับ ใครยังไม่ค่อยคล่องยังไงเดี๋ยว กลับไปดูใน YouTube นะที่ครูแหลมใส่ไว้ในช่องครูแหลมนั่นแหละเราไปนั่งทวนได้นะ ตอนนี้ครูแหลมสอนมากี่บทแล้วรู้ป่ะ สอนมาห้าบทแล้วเนี่ย บทแรกที่ครูแหลมสอนคือเรื่องจำนวนเต็ม นะครับ จำนวนเต็มบทที่สองคือจำนวนนับ บทที่สามเลขยกกำลัง บทที่สี่การแก้สมการ บทที่ห้าคือจำนวนและตัวเลขนะครับเนี่ยบทนี้เป็นบทที่ห้าแล้วเดี๋ยววันนี้จะขึ้นบทที่หกละ เรื่องเอกนามพหุนามนะเรื่องเอกนามพหุนามเพราะนั้นครูแหลมสอนไปเยอะมากเลยนะหกบทแล้ว ทุกบทอยู่ใน YouTube ครูแหลมหมดเลยใครไปไปนั่งทวนได้เลยนะ หรือใครที่เรียนแล้วก็ไปนั่งทวนนะครับเรื่องเดิมที่ครูแหลมเคยสอนไปนะครับ บางเรื่องก็อาจจะมีหลาย หลาย EP บางเรื่องก็ครูแหลมอาจจะขึ้นไปแค่ EP สอง EP นะครับลองไปดูนะครับ โอเคมาเฉลยกันเลยนะตอนนี้เพื่อนๆเข้ากันมาแล้วห้าสิบสองคน ข้อหนึ่งนะครับเป็นเลขฐานสองบวกกันหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งฐานสองบวกกับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งฐานสองเหมือนตัวมันบวกตัวมันเลยนะครูแหลมตั้งโจทย์เหมือนกันเดะเลยนะครับเวลาเราบวกกันก็เดี๋ยวครูแหลมใช้ปากกาสีแดงนะลูกนะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง บวกกับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเราเราให้ข้างหลังนะครับ นะเรียงจากข้างหลังมาข้างหน้านะ อ่ะการบวกกันไอ้นี่เรากำลังบวกเลขฐานสองนะลูกถ้าเต็มฐานให้เขียนศูนย์แล้วทดหนึ่งจำไหมนะ ถ้าเราบวกแล้วเต็มฐานให้เขียนศูนย์แล้วทดหนึ่งแต่ถ้ามันบวกแล้วเหลือเศษก็เขียนเศษวางลงมานะครับ อ่ะหนึ่งบวกหนึ่งก่อนลองดูนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้อะไร ได้สอง สองมันเต็มฐานไหมลูก
สอง
เต็มฐานพอดีก็เขียนศูนย์
เต็มฐาน
นะทดหนึ่งนะลูกนะถ้าเต็มฐานพอดีก็เขียนศูนย์ทดหนึ่งทีนี้ครูแหลมก็เอาหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้สามไหมลูก หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สาม มันล้นฐานสองมาหนึ่งใช่ไหมลูกสามเนี่ยมันล้นฐานสองมาหนึ่งก็เขียนตัวที่ล้นมาเขียนหนึ่งแล้วก็ทดไปหนึ่ง โอเคไหมลูก เพราะว่ามันล้นมาหนึ่งแล้วก็เต็มฐานหนึ่งก็ทดไปหนึ่ง ต่อไปเอาหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ครูแหลมไปเร็วๆนะถือว่าตรงนี้เราเข้าใจกันละหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่าไหร่ ได้หนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรทดนะเพราะมันได้หนึ่งพอดี ต่อไปเอาหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเต็มฐานพอดีให้เขียนอะไร เขียนศูนย์ทดหนึ่งอีก หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งสามตัวได้เท่าไหร่ ได้สาม สามเนี่ยมันล้นล้นฐานสองไปหนึ่งก็เขียนตัวที่ล้นเขียนหนึ่งแล้วก็ทดไปหนึ่งนะครับได้ตัวนี้ ผู้แหลมก็ตอบแล้วนี่คือคำตอบลูก คำตอบก็คือได้หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ฐานสองนะคือคำตอบของการบวก ตัวนี้ บวกกันก็คือได้คำตอบตัวนี้ ทันไหมลูก อ่ะไปต่อนะครับข้อหนึ่งเสร็จแล้วเห็นไหมข้อหนึ่งเราทำไม่ถึงหนึ่งนาทีถ้าเกิดเราคล่องจริงๆนะไม่ไม่มีอะไร อ่ะต่อหนึ่งสองหนึ่งสองฐานสามนะลูกตอนนี้กำลังเรียนฐานสามอยู่ข้อนี้ ให้เรียงจากหลังมาหน้าสองสองหนึ่งนะมันลบกันคราวนี้ การลบกันดูดีๆลูก ถ้ามันลบไม่ได้ให้ยืมเพื่อนนะครับ อ่าฟังดีๆ สองลบสองได้เท่าไหร่ลูก สองลบสองได้ ได้ศูนย์โอเคนะครับ หนึ่งอ่ามาดูตัวนี้หนึ่งลบสองลบได้ไหมลูก หนึ่งลบสองลบได้ไหมลบไม่ได้ต้องยืมเพื่อนมา มันก็ต้องไปยืมสองมาลูก สองให้ให้หนึ่งยืมไปมันจะผลักไปเป็นสองนะ มันเดินยืมไปหนึ่งมันจะเหลืออะไร เหลือหนึ่ง
ก่อนเป็นไม่
ทันนะครับ สองเนี่ยมันให้หนึ่งยืมไปตอนมันให้ยืมมันจะผลักไปเป็นเลขสองนะ ตัวมันเนี่ยโดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะตัวมันเหลือหนึ่ง ทีนี้ครูแหลมก็เอาสอง สองบวกสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก สองบวกหนึ่งได้สามสามลบกับสองตัวนี้ สามลบสองเหลือ เหลือหนึ่ง ต่อไปหนึ่งตัวนี้ลบหนึ่งตัวนี้ลบได้ไหมลูกหนึ่งลบหนึ่งได้ ได้ศูนย์แล้วก็หนึ่งตัวนี้ไม่มีใคร ลบก็ดึงลงมา จบนะครับ ครูแหลมก็ ตอบตัวนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ฐานสามนะเป็นคำตอบ นะตัวเนี้ยลบกันได้ผลลัพธ์เป็นตัวนี้ โอเคนะครับคำตอบคือหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ฐานสาม ต่อไปข้อสาม ข้อสามเป็นการบวกแต่เป็นฐานห้านะลูกนะ เป็นฐานห้า ครูแหลมก็เขียน หนึ่งสองหนึ่งสี่ บวกด้วย อ่ะครูแหลมเรียงจากหลังมาหน้า จะเห็นว่าพอฐานห้าเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นมันก็ไม่ มันสูงสุดได้แค่สี่นะมันจะเราจะเห็นได้แค่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าฐานห้า อ่ะบวกกันคราวนี้ เอาสี่บวก หนึ่งก่อนลูก สี่บวกหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก สี่บวกหนึ่งได้ห้ามันเต็มฐานไหมลูก เต็มฐานอีกแล้วเต็มฐานห้าตอนนี้เรากำลังเรียนฐานห้านะลูก
ครูครับผมไม่ทันข้อหนึ่ง
ไม่ทันข้อหนึ่งอ่ะอ่ะครูแหลม ซูมให้ซูมเอาให้ อ่ะจดจด ไม่ทันคือจดไม่ทันใช่ไหมลูก อืมอ่ารีบจดรีบจด
เสร็จแล้วครับ
ข้อสองจดยังลูก
จดแล้วครับ
จดแล้วนะอ่ะมาดูข้อสามต่อนะลูกนะเรารีบจดนะลูกจะได้ไม่เสียเวลากันฟังครูแหลมไปจดไปลูก มาดูข้อสามลูก สี่บวกหนึ่งมันได้อะไรลูก สี่บวกหนึ่งได้ห้ามันเต็มฐานห้าพอดี ข้อนี้เป็นฐานห้านะเต็มฐานห้าถ้าเต็มฐานให้เขียนศูนย์ ทดอะไร เขียนศูนย์ทดหนึ่ง ทีนี้ก็บวกกันหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ได้ ได้หก หกมันล้นฐานห้ามาหนึ่งถูกไหมลูกล้นมาหนึ่งเราก็ทดที่มันเต็มฐานไปหนึ่งนะครับ ต่อไปเอาหนึ่งบวกสองบวกสามคุณหลำไปเร็วๆนะลูกหนึ่งบวกสองบวกสามได้เท่าไหร่ลูก ได้หก หกมันล้นฐานห้ามาหนึ่งอีกก็เขียนหนึ่งทด ทดหนึ่ง ต่อไปหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองได้สี่ ก็เขียนสี่ไปลูกเพราะเราเรียนฐานห้าเขียนสี่ได้ อ่านี่คือคำตอบนะ ได้สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ฐานห้านะเป็นคำตอบของการบวกตัวนี้ ตัวนี้บวกตัวนี้ได้ผลลัพธ์เป็นตัวนี้ โอเคนะลูก อ่าไปข้อสี่เห็นไหมหน้าหนึ่งครูแหลมทำแป๊บเดียว ข้อสี่ หนึ่งสอง หนึ่ง สองสอง ฐานสามนะข้อนี้เรียนฐานสามอยู่ ลบกับอ่ะครูแหลมเรียงจากหลังมาหน้านะ เรียงจากหลังมาหน้า อ่าลบกัน สองลบสองได้ศูนย์ลบได้สองลบสองได้ศูนย์นะเราลบเป็นคู่ๆนะลูก ตัวนี้ลบตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ลบตัวนี้ได้ศูนย์ ตัวนี้ลบตัวนี้ก็ได้ศูนย์ หนึ่งลบสองลบไม่ได้ลูก หนึ่งลบสองลบไม่ได้ต้องยืมเพื่อนอีก เพราะนั้นสองตัวนี้ให้เพื่อนยืมไป ก็จะผลักไปเป็นเลขอะไร สามนะลูกเพราะกำลังเรียนฐานสามให้เพื่อนยืมผลักไปเป็นสามแต่มันหายไปหนึ่งจากสอง โดนเพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือเหลือหนึ่ง ตัวมันน่ะจะเหลือหนึ่งนะครับแต่ตอนผลักไปให้เพื่อนมันจะกลายไปเป็นเลขสามนะครับ เพราะว่าเราเรียนเลขฐานสามอยู่ทีนี้ครูแหลมจะเอาสามบวกกับหนึ่งก่อนลูกข้างบนสามบวกหนึ่งได้สี่ มันลบกับสองข้างล่าง สี่ลบสองได้อะไร ได้สอง ข้างบนเป็นหนึ่งลบกับข้างล่างเป็นหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งลบได้นะลูกหนึ่งลบหนึ่งได้ ได้ศูนย์ ดึงหนึ่งลงมาเพราะมันไม่มีใครยืมแล้ว นะครับฐานสามนี่คือคำตอบลูก แสดงว่าตัวนี้ลบกันคำตอบก็คือตัวนี้ นะ เราตอบได้หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ฐานสาม ทันไหมลูก อ่าเสร็จแล้วนะหน้าแรกสี่ข้อ
แหลม
ครับผม
ข้อสองอะค่ะ
ข้อสองไม่ทันใช่ไหมอ่าเดี๋ยวคุณแหลมซูมเอาให้
ข้อสองที่เรายืมมาทำไมมันเป็นสองมันไม่เป็นสามอะคะ
อ๋อใช่ใช่ดีมากลูก
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
คุณแหลมคิดว่าฐานสองโทษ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 คุณแหลมเบลอเอง เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ข้อนี้โทษโทษโทษคุณแหลมไปมองเป็นฐานสองเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่นะลูกดีมากนี่แหละเราต้องช่วยบอกคุณแหลมบางทีคุณแหลมเบลอ ตอนมันยืมนะตอนหนึ่งตัวนี้มันยืมสองต้องผลักมาเป็นเลขสามนะลูกเยี่ยมมากเลย โอเคต้องช่วยคุณแหลมดูอย่างนี้แหละ เพราะคุณแหลมเบลอเหมือนกันบางที นะสามบวกหนึ่งได้สี่สี่ลบสองได้สองนะลูกคุณแหลมแก้นะลูกแก้แก้แก้ต้องเป็นเลขสามเพราะมันต้องผลักมาเป็นเลขสามเพราะเราเรียนฐานสามอยู่ข้อนี้ ขอบคุณค่ะ อืมใครบอกคุณแหลมเมื่อกี้ เยี่ยมมาก ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรครับเมื่อกี้
ชื่อกิตครับ
อ่ะ โอเคนะเมื่อกี้ ครูแหลม เปลี่ยนเป็นสามนะว่าเราเรียนฐานสามผลักไปต้องเป็นเลขสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ลบสองเหลือสอง นะตัวอื่นเหมือนเดิมนะลูกนะ อ่ะ ข้อสองข้อสามข้อสี่จดเสร็จยังลูกเดี๋ยวจะได้ดูข้อห้าต่อนะลูกนะ อ่ะไปต่อนะไปต่อปึ๊บ ข้อห้าเป็นการลบกันของเลขฐานสี่นะคราวนี้เป็นฐานสี่ลูก ใครจดไม่ทันบอกนะลูก อันนี้เป็นเลขฐานสี่ หนึ่งสองหนึ่งตอนนี้ปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อนครูแหลมยังไม่ได้ถามปิดไมค์ก่อนนะลูกนะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ลบด้วย อันนี้เรียงจากหลังมาหน้านะลูก อ่ะโอเค อันนี้เป็นฐานสี่นะลูกเวลายืมต้องผลักไปเป็นเลขสี่นะลูกตอนนี้กำลังเรียนฐานสี่อยู่ สามลบหนึ่งปิด ปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อนนะครับ สามลบหนึ่งได้สองนะลูกนะ สามลบหนึ่งได้สอง สองลบสามลบได้ไหม ลบไม่ได้ นะเมื่อกี้สามลบหนึ่งลบได้สองลบสามลบไม่ได้มันต้องมายืมหนึ่งตัวนี้ไป ยืมหนึ่งตัวนี้แต่หนึ่งมันผลักไปให้สองเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไร เป็นเลขสี่นะเพราะเราเรียนเลขฐานสี่อยู่ตอนนี้ คราวนี้หนึ่งตัวนี้มันโดนเพื่อนยืมไปมันก็จะเหลือศูนย์นะตัวมันจะเหลือศูนย์ หนึ่งเนี่ยตัวมันจะเหลือศูนย์นะลูก ต่อไปครูแหลมก็เอาสี่บวกสองได้เท่าไหร่ สี่บวกสองได้หก หกลบกับสามตัวนี้ได้เท่าไหร่ หกลบสามเหลือสามโอเคนะลูก คราวนี้ศูนย์เห็นไหมข้างบนเป็นศูนย์ศูนย์ลบหนึ่งลบได้ไหม ลบไม่ได้นะศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้มันต้องมายืมสองไป นะยืมสองไปสองก็ พอให้ศูนย์ยืมมันต้องผลักไปเป็นเลข สี่นะแล้วตัวมันจะเหลือหนึ่ง ครูแหลมก็เอาสี่บวกศูนย์ลูก สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่ลบกับหนึ่งได้เท่าไหร่ สี่ลบหนึ่งได้สาม ต่อไปหนึ่งลบสองลบไม่ได้อีกหนึ่งตัวเนี้ยลบสองลบไม่ได้อีกนะมันต้องมายืมหนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนี้พอผลักไปให้หนึ่งยืมก็กลายเป็นสี่ตัวมันจะเหลือศูนย์นะลูก ครูแหลมก็เอาสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าลบสองตัวนี้ ได้สามข้างหน้าเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนนะลูกตัวเนี้ย ก็ตอบละ สามสามสามฐานสองเอ้ยสาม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 ตัวนะแล้วสองฐานสี่เป็นคำตอบ อ่ะ ช่วยครูแหลมดูด้วยนะบางทีครูแหลมเบลอตาลายเหมือนกัน อ่ะคำตอบของข้อห้าคือสามสามสามสองฐานสี่ โอเคนะลูก อ่ะไปต่อนะลูกไปต่อไปต่อครูแหลมจะได้รีบ จบกันบ้านจะได้ขึ้นบทใหม่ลูกวันนี้ นะใครจดไม่ทันบอกได้นะข้อไหนครูแหลมจะได้กลับไปให้จด ข้อหกครับลูกเป็นการบวกของเลขฐานหก สังเกตนะครับ หนึ่งสามห้าสี่นะฐานหก บวกกับ สองห้าหนึ่งสี่อ่ะเราบวกกัน บวกจะง่ายกว่าลบนะ สี่บวกสอง สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่ลูก สี่บวกสี่ตอนนี้เราเรียนเลขอะไรฐานหกนะลูกดูเหลือบดูฐานก่อนก่อนที่จะทำเหลือบดูฐานก่อน สี่บวกสี่มันได้แปด แปดมันมันล้นฐานหกไปเท่าไหร่ตัวที่ล้นอ่ะ
สองครับ
มันล้นไปสองเขียนตัวที่ล้นนะเขียนแค่ตัวที่ล้น แล้วก็ที่มันเต็มฐานก็ทดไป ทดไปหนึ่ง นะหกที่มันเต็มฐานก็ทดไปหนึ่ง เอาหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งลูก หนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดมันล้นฐานหกไปเท่าไหร่ ล้นไปหนึ่ง ก็เขียนหนึ่งทดหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเจ็ดเนี่ยมันล้นไปหนึ่งก็เขียนตัวที่ล้นแค่หนึ่งตัวที่เต็มฐานหกก็ทดไปหนึ่ง เอาหนึ่งบวกสามบวกห้าลูก หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้ามันล้นฐานหกไปเท่าไหร่ ล้นไปสามนะก็เขียนสาม ทดไปหนึ่งนะตัวที่มันเต็มฐานก็ทดไปหนึ่ง เอาหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ก็เขียนสี่ไปมันยังไม่ล้นนะเขียนสี่ไป ก็ตอบสี่ สาม หนึ่ง สองฐานหกนี่คือคำตอบลูก แสดงว่าตัวเนี้ยบวกกันก็ตอบตัวนี้ นะ คำตอบคือสี่ สาม หนึ่ง สองฐานหก อ่ะมาต่อเลยลูก มาดูข้อเจ็ดกัน ข้อเจ็ดข้อเจ็ด เป็นการลบอีกแล้วนะระวังดีๆการลบเพราะว่าการลบเนี่ยมันต้องมีการยืมแน่ๆนะครับ สองหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ลบด้วยนะคุณแหลมเรียงจากหลังมาหน้าสามหนึ่งสาม หนึ่ง สองนะให้เรียงจากหลังชิดหลังไว้ อ่าลบกันลูกคราวนี้ ตอนนี้เราเรียนเรียกอะไรลูกฐานอะไรฐานสี่นะพยายามเหลือบมอง ฐานสี่นะเวลายืมเวลาเพื่อนผลักไปให้ต้องกลายเป็นเลขสี่นะลูกเวลาเพื่อนยืมเนี่ย หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งลบได้ไหมลูก ได้ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ก็เขียนไป แต่หนึ่งลบสามอ่ะตัวที่สองหนึ่งลบสามมันลบไม่ได้ลูก หนึ่งลบสามลบไม่ได้ต้องยืมต้องยืมเลขสามไปลูก สามเนี่ยให้หนึ่งยืมไปมันจะผลักไปเป็นเลขอะไร เลขสี่นะเพราะเราเรียนฐานสี่อยู่สามมันจะเหลืออะไรเหลือสอง เพราะสามมันโดนเพื่อนยืมไปหนึ่งมันจะเหลือสองแต่ตอนที่มันให้เพื่อนยืมไปหนึ่งมันจะผลักไปเป็นเลขสี่นะลูกเพราะเราเรียนฐานสี่อยู่ ต่อไปคุณแหลมก็เอาสี่บวกกับหนึ่งนะถ้าเป็นการลบคุณแหลมจะวงด้านบนลบกับวงด้านล่าง สี่บวกหนึ่งได้ห้าลูกสี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าลบสามได้ สองโอเคนะลูก ข้างบนสองลบข้างล่างหนึ่งลบได้ไหมลูกได้สองลบหนึ่งได้หนึ่ง ต่อไปหนึ่งลบสองลบไม่ได้อีกแล้วต้องยืมสองตัวนี้ สองเนี่ยพอให้หนึ่งยืมไปมันจะผลักไปเป็นเลขสี่ตัวมันจะเหลือหนึ่งนะลูก ทันไหมครับผลักไปต้องเป็นเลขสี่ครูแหลมก็เอาสี่บวกกับหนึ่งที่มีอยู่เดิมกลายเป็นห้า ห้าลบสองได้สาม ต่อไปหนึ่งไม่มี อะไรแล้วก็ดึงลงมานะนี่คือคำตอบ ได้หนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์ฐานสี่ นะครับเป็นคำตอบของการลบฐานเจ็ดตัวนี้ โอเคนะลูก ทันนะครับอ่ามาดูข้อแปดต่อครับเราไปกันโดยด่วนเลย หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคตอนนี้เป็นฐานสองนะลูกคราวนี้ มาบวกกับ หนึ่งหนึ่งศูนย์คุณแหลมเรียงจากหลังมาหน้านะลูก หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง อ่ะบวกกันคราวนี้การบวกไม่ยาก หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเต็มฐานอีกแล้วเขียนศูนย์ทดหนึ่ง เอาหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งนะการบวกคุณแหลมจะโยงยาวอย่างนี้นะหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองเต็มฐานอีกแล้วเขียนศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปเอาหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกศูนย์ก็ได้สองเต็มฐานอีกแล้วเขียนศูนย์ทด หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งสามตัวเลย ได้สามสามมันล้นฐานสองไปเท่าไหร่ ล้นมาหนึ่งก็เขียนหนึ่งนะครับเขียนเขียนเฉพาะตัวที่ล้นเขียนมาหนึ่งแล้วทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองสองเต็มฐานพอดีเขียนศูนย์ทด หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเต็มฐานพอดีเขียนศูนย์ทดไปหนึ่งอ่ะจบ นะนี่คือคำตอบ ได้ละหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ฐานสองโอเคจบนะครับถึงข้อแปดละเราเหลืออีกสี่ข้อแล้วเห็นปะ เฉลยแป๊บเดียว รีบจดรีบจด
อุ๊ย
เสร็จไหมครับ
หนึ่งครับ
อืมอ่ะคุณแหลมให้จดอีกครึ่งนาทีลูก อ่ะซูมเอามานิดนึงเผื่อบางคนยังจดข้อหกไม่เสร็จ เสร็จไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วนะลูกทุกคน อ่าไปดูข้อเก้าต่อเลยลูกปึ๊ด อ่าดูเป็นการลบเลขฐานสามนะลูก เขียนโจทย์ก่อนหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง ฐานสามนะลูกกำลังเรียนฐานสามลบกับ สองสองหนึ่งสองนะให้ข้างหลังชนกันนะ อ่าลบกันคราวนี้เป็นเลขฐานสามนะลูก หนึ่งลบสองลบได้ไหม ลบไม่ได้ต้องยืมสองตัวนี้ไปเวลายืมไปสองมันจะผลักไปกลายเป็นสามตัวมันจะเหลือหนึ่งนะเราพยายามเขียนตัวเหลือของมันด้วย ทีนี้คุณแหลมว่าสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ลบกับสอง สี่ลบกับสองได้เท่าไหร่ ได้สอง หนึ่งข้างบนลบกับหนึ่งข้างล่างหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งลบสองลบไม่ได้ต้องยืมสองตอนยืมต้องผลักไปเป็นเลขสามตัวมันจะเหลือหนึ่งนะ เอาสามบวกหนึ่งได้สี่ลูกสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ลบกับสองได้เท่าไหร่ ได้สอง หนึ่งลบสองลบไม่ได้อีกแล้วต้องยืมตัวนี้ไป ยืมไปมันจะผลักไปกลายเป็นสามตัวมันจะเหลือศูนย์นะลูก ครูแหลมก็เอาสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ลบกับสองเหลือเหลือสองตัวหน้าเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนลูก อ่านี่คือฐานสามเป็นคำตอบ นะได้สองสองศูนย์สองฐานสามลูก เป็นการลบ เลขฐานสามตัวนี้นะ นะตัวนี้ ลบตัวนี้ก็ตอบตัวเนี้ย โอเคนะ อ่ะข้อเก้านะรีบจดรีบจด เดี๋ยวได้ดูข้อสิบต่อข้อสิบง่ายเป็นการบวกเลขฐานสอง
ครูครับไม่ทันข้อแปดครับ
ข้อแปดไม่ทันใช่ไหมลูกอ่าลูกปึ๊บ ซูมไม่ดูข้อเก้าข้อแปดนะลูกนะรีบจด ใครไม่ทันข้อไหนบอกได้เลยลูก ถ้าใครเสร็จแล้วทำข้อเก้าต่อได้เลยไอ้ข้อสิบต่อได้เลยลูก ใครที่ยังไม่ทำนะทำต่อข้อสิบได้เลยลูกเป็นการบวกเลขฐานสอง อ่ะไปต่อนะลูกนะข้อสิบ ข้อสิบเป็นการบวกเลขฐานสองลูก หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ บวกกับอ่ะคุณแหลมเขียนจากหลังมาหน้านะจะได้ไม่งง ให้มันตรงเลขด้วยนะเวลาเราเขียนเนี่ยพยายามให้ตรงตัวเลขอย่าให้มันเหลื่อมตัวเลขไม่งั้นเรางงเอง นะให้เรียงจากหลังมาหน้านะ อ่ะเป็นการบวกลูก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งมันได้สองเต็มฐานนะเราเรียนฐานสองอยู่นะตอนนี้นะลูกนะ เต็มฐานพอดี หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเต็มฐานเราจะเขียนศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สามสามมันล้นสองมาหนึ่งก็เขียนหนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์ ได้สองเต็มฐานพอดีเขียนศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สองเต็มฐานพอดีเขียนศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเขียนศูนย์ทดหนึ่งมันเต็มฐานพอดีนะนี่คือคำตอบลูก ของการบวกเลขฐานสองตัวนี้ โอเคนะครับคำตอบคือหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองนะ นี่คือเอาตัวเนี้ย มาบวกตัวนี้นะผลลัพธ์ก็คือตัวนี้ โอเคนะลูก อ่ะข้อสิบละ เหลืออีกสองข้อเองสิบเอ็ดกับสิบสอง เดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นบทใหม่ละ นะครับ ครูแหลมก็ จะจบเรื่องจำนวนและตัวเลขแค่สองข้อนี้สุดท้ายแล้วนะ อ่ามาดูเป็นการลบหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่นะลบด้วย สี่ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครูแหลมตั้งให้มันตรงจากหลังมาหน้านะ เราเรียนเลขฐานห้าอยู่นะลูกคราวนี้ สี่ลบสี่นะลบได้นะสี่ลบสี่ลบได้ได้ศูนย์ สามลบสามได้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์โอง่ายมากเลยไม่มียืมเลยเว้ย สี่ลบสี่ได้ศูนย์โอสบายเลยสามลบหนึ่งลบได้ด้วยไม่ต้องยืมสามลบหนึ่งได้สองไม่ต้องยืมหนึ่งดึงลงมา จบเลยข้อนี้หมูมาก นะไม่มียืมเนี่ยมันง่ายมาก อ่ะนี่คือคำตอบ คำตอบก็คือหนึ่ง สอง ศูนย์ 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 สี่ตัวแล้วก็ฐานห้านะครับ นี่เป็นการลบ เลขฐานห้าอ่าสุดท้าย the last the last one
ครูครับค้างครับ
ค้างเลยลูก ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วครับ
อืม อ่ะโอเครีบจดนะสิบเอ็ด เหลือสิบสองข้อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องเอกนามพหุนามนะลูก สนุกเรื่องนี้เอกนามพหุนามสนุกลูก ไม่ยาก ไม่ต้องคำนวณเยอะเป็นความเข้าใจ นะครับ คำนวณไม่เยอะ เป็นบทที่หกแล้วนะเนี่ยเอกนามพหุนามเนี่ยคุณแหลมจะสอนเป็นบทที่หกละ เราจะเราจบกันมาห้าบทแล้วนะลูก อ่ามาข้อสิบสองลูก ข้อสิบสอง หนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งสองลบด้วยอันนี้เราเรียนฐานสามนะลูก อ่าเรียงจากหลังมาหน้าก็สองสองหนึ่งหนึ่ง สองนะคุณแหลมเรียงจากหลังมาหน้า อ่ะช่วยคุณแหลมดูเร็ว สองลบสองลบได้ไหมลูก ลบได้ได้ศูนย์หนึ่งลบสองลบไม่ได้ลูก หนึ่งลบสองลบไม่ได้ต้องมายืมสองไปแต่พอยืมไปมันจะผลักนะเลขฐานสามนะลูกมันผลักไปเป็นเลขสามตัวมันจะเหลือหนึ่ง ทีนี้กูแหลมมาสามบวกหนึ่งได้สี่สี่ลบกับสองได้ปะ ข้างบนลบข้างล่างเราพยายามวงแยกกันถ้าเป็นการลบพยายามวงข้างบนกับวงข้างล่างวงข้างล่างลบกัน สามบวกหนึ่งมันได้สี่ไงคิดในใจเลยสี่ลบสองก็ได้สอง หนึ่งลบกับหนึ่งได้ไหมลูกลบได้ถ้าลบได้เราวงเลยหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์เขียนไปเลย หนึ่งตัวนี้ลบหนึ่งตัวนี้ก็ลบได้อีกก็วงเลยหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ สองลบสองก็ลบได้ลูกได้ศูนย์หนึ่งไม่มีตัวลบก็เขียนดึงลงมานี่คือคำตอบเสร็จแล้วการบ้านนะครับ นี่คือคำตอบ ของการลบเลขฐานสามตัวนี้ โอเคนะลูก
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่า นะคุณแหลมเฉลยครบละสิบสองข้อ นะครับ
หมดแล้วเหรอ
นะการบ้านเราครบแล้วสิบสองข้อ นะครับ
เย่